สวัสดีครับ เรียนรู้ออนไลน์กับกศนอำเภอเชียงม่วนคลิปนี้จะมาแนะนำการรีเซ็ตรหัสผ่านของ Gmail สมมติว่าเราเข้าระบบแล้วเราลืมรหัสผ่านทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาได้การที่จะรีเซ็ตรหัสผ่านได้นั้น หนึ่ง เราจะต้องฝังบัญชี Gmail หรือว่าบัญชี Hotmail Outlook ไว้บนบัญชีอีเมลของเรานะครับ บัญชี Gmail ของเราก็คือเป็นอีเมลสำรอง สอง เราฝังเบอร์โทรศัพท์ของเราที่ยังใช้งานอยู่บนบัญชี Gmail นั่นเอง ถ้าสองสิ่งนี้เราไม่ได้ฝังไว้นะครับ ยากที่จะกู้คืนได้ นี่ก็คือฝากไว้นะ โอเค ไปดูกันเลยว่าวิธีการกู้คืนกู้อย่างไร เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ขึ้นมา เสร็จแล้วในช่องนี้ให้เราพิมพ์ช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ google dot com ช่อง ยู อาร์ แอล ตัวนี้พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter ตัวนี้ระบบจะขึ้นหน้าต่างลักษณะนี้นั่นเอง ให้เรามากดที่ ปุ่มคำว่าลงชื่อเข้าระบบนั่นเอง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ปิ๊ง เสร็จแล้วนะครับ ก็หาชื่อบัญชีอีเมลของเราที่เคยเข้าระบบแล้ว ในส่วนนี้ระบบไม่โชว์ แสดงว่าระบบโชว์เพียงแค่สิบบัญชีเท่านั้นในหน้าต่างเนี่ย ผมจะลบบัญชีที่ไม่ได้ใช้งานออกนะ ก็คือนำบัญชีออกปุ๊บ นำตัวนี้ออกก่อน ใช่เลยนำออกนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งบัญชีนะครับ นำออกนะ โอเค แค่นี้พอ เสร็จแล้วผมก็มากดที่ใช้บัญชีอื่น กดเข้าไปเลยเพื่อเข้าระบบ ปิ๊ง แล้วก็พิมพ์บัญชีอีเมลของเราตัวเนี้ย เสร็จแล้วผมก็กดปุ่มถัดไปเพื่อเข้าระบบปิ้ว นี่นะครับ ระบบก็โชว์ในส่วนนี้บัญชีอีเมลของเราถูกต้อง ชื่ออีเมลสองส่วนเนี้ยนะครับ ว่าเป็นบัญชีอีเมลของเราหรือเปล่าก็โอเค ถ้าใช่ก็กดปุ่มรหัสผ่านนะครับ ระบบก็จะโชว์มาในส่วนนี้นั่นเอง ก็คือมีชื่อผู้ใช้งานนะครับตัวเนี้ย แล้วก็ชื่อบัญชีอีเมล username เสร็จแล้วเมื่อบัญชีอีเมลของเราถูกต้อง ชื่ออะไรถูกต้องหมด เราก็มากดที่ช่องป้อนรหัสผ่าน ทีนี้ผมจะป้อนรหัสผ่านมั่วๆ เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไป อ่า ระบบก็บอกว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะครับ รหัสผ่านผิดกรณีนี้นะครับ ผมต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน ทำยังไงก็ไม่ได้ จำไม่ได้แล้วรหัสผ่านเดิมนะ ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน ก็กดที่ปุ่ม ปุ่มอะไร ลืมรหัสผ่าน หากลืมรหัสผ่าน กดหนึ่งครั้งเลย ปิ๊ง ระบบก็จะบอกให้ใส่รหัสผ่านล่าสุดที่เราคิดว่าเราจำได้ แต่ทำยังไงก็จำไม่ได้ รหัสผ่านล่าสุดเนี่ย ทำยังไงก็จำไม่ได้ ก็ให้เรากดที่คำว่าลองวิธีอื่น กดหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ระบบก็จะโชว์ไปที่เครื่องของเรานะครับ เครื่องโทรศัพท์ของเราที่ฝังบัญชีอีเมลเนี้ยไว้บนโทรศัพท์เครื่องเนี้ยนะครับ ชื่อเครื่องเอ่อยี่ห้อโทรศัพท์เนี่ย Oppo Realme ซี หนึ่ง เนี่ย แต่ทีเนี้ยผมไม่มีโทรศัพท์เครื่องนี้แล้ว สมมติว่าเครื่องพังอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ใช้อีกเครื่องหนึ่งแต่ยังไม่ได้ฝังบัญชีไว้เครื่องโทรศัพท์ของผมพัง ผมก็จะใช้วิธีการลองวิธีอื่นเนี่ยกดปุ่มลองวิธีอื่นปุ๊บ นี่นะระบบก็จะให้เรารับรหัสยืนยัน Google เนี่ยจะส่งรหัสยืนยันไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้ตัวเนี้ยก็คือมีสองรูปแบบนะหนึ่งก็คือข้อความสองก็คือโทรแบบข้อความหรือแบบโทรในส่วนนี้ผมจะให้ระบบ Google เนี่ยส่งข้อความมาที่เบอร์โทรศัพท์ ก็กดข้อความครั้งปิ๊งเสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นหน้าต่างรอไว้เลยนะครับ G ผมก็จะเปิดดูที่โทรศัพท์ของผมว่ามีมาหรือไม่ เอส เอ็ม เอส Messenger มาไหม แสดงว่าช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Gmail นะครับมีปัญหาในเรื่องของการรับ เอส เอ็ม เอส พอสมควรนะครับไม่มาเลยผมใช้ระบบจริงๆ ดี แท็ก นี้จะไม่มีปัญหาแต่ เอ เอส จะมีปัญหาไม่มาลองส่งอีกครั้งกดปุ่มส่งอีกครั้งนะครับ อะไรเกิดขึ้นเช็คเบอร์อีกทีสิเบอร์ถูกหรือเปล่า สี่ ห้า เจ็ด เก้า สอง สอง หนึ่ง เอส เอ็ม เอส ไม่ส่งมาอ่ะถ้าเบอร์เราคิดว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราป้อนไว้เนี่ยถูกต้องก็ลองอีกครั้งหนึ่งก็คือย้อนกลับไปก่อนนะ ย้อนกลับไปเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดหากลืมรหัสผ่านลองวิธีอื่นกดที่ลองวิธีอื่นเสร็จแล้วก็จริงๆแล้วผมฝังบัญชีอีเมลไว้บนเครื่องโทรศัพท์นะครับผมยังไม่ใช้วิธีนี้นะผมจะลองวิธีอื่นครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วผมจะกดที่คำว่าโทรหาฉันนะครับประมาณเนี้ยโทร ปุ๊บกดเลยให้ Google เนี่ยโทรหาเราจะโทรไหมโอเคมาละนี่คือ Google มาแล้วผมก็กดรับโทรศัพท์ อันนี้คือผมได้รับโทรศัพท์จาก Google นะครับ Google ก็แจ้งรหัสให้ผมตัวเนี้ยรหัสยืนยันนะครับเพื่อที่จะทำการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่นะครับเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นั่นเองพอได้แล้วเรากรอกในช่องนี้เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปเสร็จแล้วระบบก็จะให้เราทำการนะครับสร้างรหัสผ่านใหม่ก็คือเปลี่ยนรหัสใหม่นั่นเองเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ผมเปิดรูปตาตัวนี้นะครับคลิกที่รูปตาแสดงรหัสผ่าน นะอันนี้ช่องแรกจริงๆเวลาผมเปลี่ยนผมจะไม่เปิดรูปตานะครับอันนี้จะให้เห็นว่าลักษณะของการตั้งรหัสผ่านเนี่ยให้รัดกุมนะนะครับมีตัวอักขระมีตัวภาษาอังกฤษผสมตัวเลขอะไรประมาณนี้ก็คือทำให้เราเห็นบางคนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกก็ไม่ผ่านสักทีเลยประมาณนี้รหัสผ่านไม่รัดกุมอะไรก็ยากนะอันนี้คือให้เห็นวิธีการใส่รหัสผ่านนะครับก็ประมาณนี้ครั้งเดียวก็ผ่านเสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกรหัสผ่านได้เลยปิ๊ง นะครับเรียบร้อยในการบันทึกรหัสผ่านเสร็จแล้วก็ระบบก็จะขึ้นลักษณะนี้เลยนะครับอุปกรณ์ของคุณที่ลงชื่อเขาใช้หนึ่งเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับกิจกรรมรักษาความปลอดภัยล่าสุดการลงชื่อเข้าใช้และการกู้คืนการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยเราก็สามารถที่จะกดดูได้ในส่วนนี้ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานก็คือกดปุ่มถัดไปได้เลยอย่ากดปุ่มต่อไป นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับในการรีเซ็ตรหัสผ่านเราก็เข้าระบบบัญชี Gmail ใช้งานได้ตามปกตินั่นเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราสร้างแบบฟอร์มแบบทดสอบ หรือว่าใช้งานไร้อะไรประมาณนี้นะครับเอ่อวันดีคืนดีนะ เราจำอีเมลของเราไม่ได้เข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราสร้างไว้ก็จะหายไปในพริบตานะครับ ไม่สามารถที่จะดึงคืนได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมให้ความรู้ผมสอนเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของการใช้บัญชีอีเมลเป็นหลักเรื่องอื่นๆก็เป็นรองถัดลงไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่ในเรื่องของการจัดการไดรฟ์แล้วก็การเข้าไปใช้งาน Google Drive นั่นเอง ก่อนที่จะจบทุกครั้งที่เราเลิกใช้งานควรที่จะกดปุ่มออกจากระบบทุกครั้ง ก็กดปุ่มแล้วก็ออกจากระบบโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
ส ทช ขวัญใจชาวบ้าน อุดมการณ์เรานั้น ยังยึดมั่นมิคลาย อุดมการณ์เรานั้น ให้